มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศาลรธนแจ้งจับเพนกวิน โพสต์หมิ่นตัดสินคดีบิ๊กตู่ จ่อฟันเพิ่มปมแสดงล้อเลียนคำวินิจฉัยของศาล คิดว่าจะดำเนินตามกฎหมายอีกแน่นอนค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สาม ธันวาคม หกสาม ที่กองบังคับการปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมของเทคโนโลยี บกปอท สิบตำรวจโทมนตรีแดงศรี ผู้อำนวยการกลุ่มงานนิติการศาลรัฐธรรมนูญ แจ้งความกับพันตำรวจโทนิติธร เดชระพี รองผู้กำกับสอบสวนกกสาม บกปอท ให้ดำเนินคดีกับนายพิริศชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินค่ะ แกนนำกลุ่มคณะราษฎร หลังโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก พาดพิงศาลรัฐธรรมนูญจนเกิดความเสื่อมเสีย โดยใช้เวลาให้ปากคำนานถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ สิบตำรวจโทมนตรีกล่าวว่าตรวจสอบข้อมูลจากสื่อและสื่อออนไลน์พบข้อความการปราศัยบางส่วนของนายพิริศนะคะ ในการชุมนุมที่ห้าแยกลาดพร้าวเมื่อค่ำวันที่สามธันวาคม เข้าข่ายดูหมิ่นศาลจึงรับมอบอำนาจจากศาลรัฐธรรมนูญ มาแจ้งความดำเนินคดีตามความในมหนึ่งเก้าแปดกฎหมายอาญา เบื้องต้นอยู่ที่พนักงานสอบสวนจะพิจารณาดำเนินคดี ผู้กระทำผิดว่าจะมีใครบ้าง ส่วนกรณีและการแสดงการล้อเลียนการวินิจฉัยของศาลนั้นกำลังพิจารณาว่าเข้าข่ายความผิดใดหรือไม่ค่ะ เชื่อว่าจะดำเนินการตามกฎหมายอีกแน่นอน เบื้องต้นพนักงานสอบสวนรับเรื่องไว้เป็นคดีพร้อมสอบปากคำและรวบรวมพยานหลักฐานก่อนเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งการต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ